เชียงทั่วไปจะไม่มันมากนะครับ เหมือนกุนเชียงตับที่กวางตุ้งเลยอร่อยมาก
ค่ะอยาก
อร่อยอ่ะ
จะบอกให้คุณเอกกี้นะคะว่าปลาสลิดเขาใช้ปลาสลิดที่คัดนะคะแล้วกรรมวิธีแม้กระทั่งการผลิตค่อนข้างจะได้
ว่าไงพี่อ้อย ครับ
GMO ใช่ไหมคะซึ่งร้านเนี้ย เขาได้ GMO 6 ปีซ้อนแล้วก็ได้โอท็อป5ดาว 6 ปีซ้อนนะคะถ้าพี่จะบอกได้เลยว่า
ห้าดาว
ร้านนี้ไม่ต้องไปถึงสุพรรณมาที่เดอะมอลล์บางแคเดอะมอลล์บางกะปิมีทุกสาขาเลยใครใกล้สาขาไหนไปสาขานั้นนะคะอ่ะให้น้องนนท์ไปเลย
โอ้ ย เดี๋ยวจะขอบคุณทางเดอะมอลล์ ให้ผมกับพาสารให้เอกกี้
ให้พี่
ให้ซากุได้ไหม
คุณเอกกี้ชอบกุนเชียงปลาสลิดไหมคะ
ชอบครับชอบกินข้าวต้ม
โอเค โอเค
อร่อยตายแล้วพี่อ้อย เกรงใจพี่อ้อยจังเลยอ่ะแต่ต้องเอา
ค่ะ ก็เห็นเอกบอกเอกกี้ว่าจะมารับค่าตัว
รับไปแล้วกัน ขอบพระคุณครับผม เธอยังไงคุณชายต้องไปใส่ถุงทีไปทางไหนต่อคะนำไป สามหนุ่ม สามหนุ่มตื่นเดี๋ยวนี้ ฮะกินแล้วอย่าหาวสิอร่อย อร่อยมากเลยอ่ะ
กินอะไรเป็นอาหาร มาพี่เดินตามไป